ต่อมาเรามาดูในขั้นตอนที่ 13 ของการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างประจำปี 2568 กันนะครับ ในขั้นตอนที่ 13 เนี่ยเป็นเรื่องของการลดและการยกเว้นภาษี แนวทางการดำเนินการ 13.1 ก็คือให้พิจารณาลดภาษีในอัตราร้อยละ 50 และร้อยละ 90 สำหรับทรัพย์สินบางประเภท ตามที่กำหนดในพระราชกฤษฎีกาลดภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง พ.ศ. 2563 ประกอบกับพระราชกฤษฎีกาลดภาษีสำหรับที่ดินและสิ่งปลูกสร้างบางประเภท ถ้ามี ทั้งนี้เนี่ยการลดภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างจะลดเกินกว่าอัตราร้อยละ 90 มิได้นะครับ ต่อมาในข้อ 13.2 ผู้บริหารท้องถิ่นโดยความเห็นชอบของคณะกรรมการภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างประจำจังหวัด มีอำนาจลดหรือยกเว้นภาษีที่ดินให้แก่ผู้เสียภาษี โดยพิจารณาตามระยะเวลาประกอบกับสัดส่วนความเสียหายตามตัวอย่างการพิจารณาลดหรือยกเว้นภาษีใน2กรณี ดังนี้นะครับ วงเล็บ1ก็คือ กรณีมีเหตุอันพ้นวิสัยที่ยากจะป้องกันได้โดยทั่วไปตามมาตรา 56 เช่น อัคคีภัย วาตภัย อุทกภัย ภัยแล้ง ภาวะฝนแล้ง ฝนทิ้งช่วง ภัยจากลูกเห็บ ไฟป่า โรคระบาดของแมลงศัตรูพืช อากาศหนาวจัด ภัยสงคราม ภัยจากการก่อการร้ายเป็นต้น ไม่ว่าจะเกิดจากธรรมชาติ หรือว่ามีบุคคลหรือสัตว์ทำให้เกิดขึ้น ซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายแก่ที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้าง เมื่อเหตุดังกล่าวได้ยุติลงแล้วเนี่ย ให้ประกาศให้ผู้เสียภาษีมาลงทะเบียน และประกาศรายชื่อผู้มาลงทะเบียน พร้อมทั้งแต่งตั้งเจ้าหน้าที่สำรวจความเสียหาย เพื่อจัดทำบัญชีรายชื่อผู้เสียภาษีจำนวนพื้นที่ และสัดส่วนของที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่ได้รับความเสียหาย และจำนวนภาษีที่เห็นควรลด หรือยกเว้นภาษีตามหลักเกณฑ์ เสนอคณะกรรมการภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างประจำจังหวัด หรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย แล้วแต่กรณี พิจารณานะครับเพื่อที่จะให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยพิจารณาเห็นชอบตามรอบระยะเวลาที่ระเบียบกระทรวงมหาดไทยกำหนด ต่อมาในวงเล็บที่ 2 กรณีมีเหตุนอกเหนือจากวงเล็บ1เนี่ย ซึ่งทำให้ที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างเฉพาะ รายได้รับความเสียหายหรือถูกรื้อถอนหรือทำลาย หรือชำรุดเสียหายจนเป็นเหตุให้ต้องซ่อมแซมในส่วนสำคัญ โดยมิได้มีเหตุมาจากผู้เสียภาษีตามมาตรา 57 ตรงนี้นะครับพิจารณาตามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในแต่ละพื้นที่ ก็ให้ผู้เสียภาษีนำมายื่นคำร้องภายใน 15 วัน นับแต่วันที่ที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างได้รับความเสียหาย พร้อมทั้งแต่งตั้งเจ้าหน้าที่สำรวจความเสียหายเพื่อจัดทำบัญชีรายชื่อผู้เสียภาษี จำนวนพื้นที่ขอบและก็สัดส่วนของที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ซึ่งได้รับความเสียหาย และจำนวนภาษีที่เห็นควรลดหรือยกเว้นภาษีตามหลักเกณฑ์ เสนอคณะกรรมการภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างประจำจังหวัด หรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย พิจารณาให้ความเห็นชอบ ตามรอบระยะเวลาที่ระเบียบกระทรวงมหาดไทยกำหนด กรณีที่ผู้เสียภาษีไม่อาจจะยื่นคำร้องภายในเวลากำหนด เพราะมีพฤติการที่จำเป็นอันมิได้เกิดจากความผิดของผู้เสียภาษี ถ้าผู้เสียภาษีมีคำขอให้ผู้บริหารท้องถิ่นอาจจะขยาย ถ้าผู้เสียภาษีมีคำขอเนี่ยผู้บริหารท้องถิ่นอาจจะขยายเวลาและดำเนินการส่วนหนึ่งส่วนใดที่ล่วงมาแล้วเสียใหม่ก็ได้ ตามมาตรา 66 แห่งพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองพุทธศักราช 2539 นะครับ ข้อ 13.3 คณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์การประเมินภาษี ไม่มีอำนาจสั่งลดหรือยกเว้นภาษีโดยเทียบเคียงมาตรา 56 และ 57 แห่งพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง พ.ศ. 2562 นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ขั้นตอนที่ 13 ก็คือการลดและการยกเว้นภาษีนั่นเองนะครับ ต่อมาขั้นตอนการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างประจำปี 2568 ในขั้นตอนที่ 14 เป็นขั้นตอนของการแจ้งการประเมินภาษีนะครับมีแนวทางการดำเนินการอย่างไร 14.1 กรณีผู้เสียภาษีรายใดได้รับการยกเว้นมูลค่าฐานภาษีและไม่มีค่าภาษีที่ต้องเสีย องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ต้องส่งหนังสือแจ้งประเมินภาษีให้แก่ผู้เสียภาษีรายนั้นนะครับ เพราะนั้น ถ้าเขาไม่มีภาษีที่ต้องเสียก็ไม่ต้องส่งหนังสือแจ้งไปนะครับ 14.2 ให้แจ้งการประเมินภาษีโดยส่งแบบประเมินภาษีพดส6ถึง8พร้อมทั้งคำอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับการลดภาษีตามมาตรา 55 56 และ 57 ให้แก่ผู้เสียภาษีหรือผู้มีหน้าที่ชำระภาษีแทนผู้เสียภาษี ตามมาตรา 57 ภายในเดือนเมษายน 2568 หรือภายในกำหนดเวลาที่ผู้บริหารท้องถิ่นขยายออกไป ตามตัวอย่างคำอธิบายเพิ่มเติมประกอบหนังสือแจ้งการประเมินภาษีและที่ดินนะครับ 14.3 การส่งหนังสือแจ้งประเมินภาษีให้เจ้าหน้าที่ส่งให้แก่ผู้เสียภาษี หรือผู้มีหน้าที่ชำระภาษีแทนผู้เสียภาษีตามมาตรา 47 แล้วก็ให้พิจารณาดำเนินการดังนี้ วงเล็บ 1 ส่งให้แก่ผู้เสียภาษีโดยตรงณภูมิลำเนาถิ่นที่อยู่หรือสถานที่ทำการของผู้เสียภาษีหรือผู้มีหน้าที่ชำระภาษีแทนผู้เสียภาษี ถ้าหากไม่พบผู้เสียภาษีหรือผู้มีหน้าที่ชำระภาษีแทนจะส่งให้แก่ผู้ที่บรรลุนิติภาวะ และอยู่ณภูมิลำเนาหรือถิ่นที่อยู่หรือสถานที่ทำการของผู้เสียภาษี หรือผู้มีหน้าที่ชำระภาษีแทนผู้เสียภาษีนั้นก็ได้นะครับ วงเล็บ 2 ส่งทางไปรษณีย์ลงทะเบียนตอบรับโดยให้ส่งณภูมิลำเนาหรือถิ่นที่อยู่หรือสถานที่ทำการของผู้เสียภาษีหรือผู้มีหน้าที่ชำระภาษีแทนผู้เสียภาษีก็ได้ วงเล็บ 3 กรณีส่งตามวงเล็บ 1 หรือวงเล็บ 2 ไม่ได้เช่นส่งทางไปรษณีย์ลงทะเบียนตอบรับแล้วปรากฏว่า หลักฐานว่าไม่มีผู้รับหรือจดหมายเนี่ยตีกลับมายังท้องถิ่นให้ตรวจสอบภูมิลำเนาหรือถิ่นที่อยู่หรือสถานที่ทำการของผู้เสียภาษีให้ ถูกต้องอีกครั้ง หากปรากฏว่าอยู่ในเขตพื้นที่ท้องถิ่นนั้น ให้พิจารณา ปิดหนังสือ หากอยู่นอกพื้นที่ของท้องถิ่นหรือไม่ทราบภูมิลำเนา หรือถิ่นที่อยู่หรือสถานที่ทำการผู้เสียภาษี หรือมีเหตุจำเป็นอื่นให้พิจารณาลงประกาศแจ้งความในหนังสือพิมพ์ เมื่อดำเนินการดังกล่าวแล้วและล่วงพ้นไปไม่น้อยกว่า7วันให้ถือว่าผู้เสียภาษีหรือผู้มีหน้าที่ชำระภาษีแทนผู้เสียภาษีได้รับหนังสือแจ้งการประเมินภาษีไปแล้วนะครับ ต่อมานะครับในวงเล็บ 4 วิธีการปิดหนังสือประกาศแจ้งความในหนังสือพิมพ์ ควรจะดำเนินการดังนี้ วิธีการปิดหนังสือหรือการประกาศแจ้งความ ในหนังสือพิมพ์เนี่ยดำเนินการดังนี้นะครับวงเล็บ 4.1 การปิดหนังสือเนี่ยปิดหนังสือในที่ที่เห็นได้ง่ายณภูมิลำเนาหรือถิ่นที่อยู่หรือสถานที่ทำการของผู้เสียภาษีนั้น หรือผู้มีหน้าที่ชำระภาษีแทนผู้เสียภาษี โดยให้กระทำต่อหน้าเจ้าพนักงาน การปิดนะครับให้กระทำต่อหน้าเจ้าพนักงานนะครับเช่น เจ้าพนักงานตำรวจข้าราชการส่วนกลางหรือเจ้าพนักงานผู้มีหน้าที่รับผิดชอบในเขตพื้นที่ได้แก่กำนันแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านข้าราชการส่วนท้องถิ่นหรือพนักงานส่วนท้องถิ่นและข้าราชการประจำอำเภอหรือจังหวัดที่ไปเป็นพยานอย่างน้อย2คน การปิดหนังสือให้ปิดเป็นรายแผ่น ถ้ามีจำนวนหลายแผ่นจะเย็บติดรวมกันก็ได้แต่ต้องสามารถเปิดอ่านได้โดยสะดวก เมื่อปิดหนังสือเรียบร้อยแล้วให้บันทึกภาพเอาไว้ เป็นหลักฐานพร้อมทั้งจัดทำบันทึกปิดหนังสือตามแบบตัวอย่างแนบท้าย ขั้นตอนนี้นะครับ วงเล็บ 4.2 ลงประกาศแจ้งความในหนังสือพิมพ์อาจจะเป็นรายวันรายสัปดาห์ หรือหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นก็ได้นะครับ โดยข้อมูลที่ประกาศได้ประกอบไปด้วยชื่อสกุล ไม่ต้องลงเลขที่บัตรประจำตัวประชาชนหรือเลขทะเบียนนิติบุคคล นะครับตรงนี้ไม่ต้องลงนะครับของทรัพย์สินที่ประเมินภาษีนะครับที่ดิน สิ่งปลูกสร้างรายการจำนวนภาษีไม่ต้องลงรายละเอียดทรัพย์สินนะครับ การดำเนินการตามข้อวงเล็บ1ถึงวงเล็บ4เนี่ยต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในกำหนดเวลาแจ้งการประเมินนะครับ พอต่อมาในข้อ14ข้อ 14.4 กรณีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างมีเจ้าของรวมกันหลายคน ตรงนี้สามารถแจ้งประเมินภาษีไปยังเจ้าของรวม คนหนึ่งคนใดโดยระบุชื่อเจ้าของรวมคนอื่นเอาไว้ในหนังสือแจ้งประเมินภาษีฉบับเดียวกันเพื่อให้มาชำระภาษีแทนได้ ทั้งนี้อาจ สำเนาหนังสือแจ้งเพิ่มเติมไปยังเจ้าของรวมคนอื่นเพื่อประโยชน์ในการเร่งรัดการชำระภาษีก็ได้ตามมาตรา 291 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์และมาตรา 47 วงเล็บ 6 แห่งพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างพ.ศ. 2562 14.5 กรณีเจ้าของทรัพย์สินเสียชีวิตให้แจ้งประเมินไปยังผู้จัดการมรดกหรือทายาท กรณีไม่ได้มีการแต่งตั้งผู้จัดการมรดกและในกรณีที่ไม่มีทายาทโดยธรรม ท้องถิ่นในฐานะเจ้าหนี้ผู้มีส่วนได้เสียที่จะต้องได้รับชำระภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง มีสิทธิ์ร้องขอต่อศาลเพื่อให้จัดตั้งผู้จัดการมรดกตามมาตรา 1713 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ เพื่อที่ท้องถิ่นสามารถแจ้งการประเมินภาษีไปยังผู้จัดการมรดกได้ตามมาตรา 47 วงเล็บ 1 แห่งพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างพ.ศ. 2562 นะครับ ต่อมาข้อ 14.6 กรณีที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างมีการจดทะเบียนสิทธิเก็บกิน ให้ท้องถิ่นแจ้งประเมินภาษีไปยังเจ้าของที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างทั้งนี้ตามมาตรา 1426 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ กำหนดให้ในระหว่างที่สิทธิเก็บกินยังมีอยู่ผู้ทรงสิทธิ์ต้องออกค่าใช้จ่ายในการจัดการทรัพย์สินตลอดจนเสียภาษีอากร นะครับกับทั้งจะต้องใช้ดอกเบี้ยหนี้สินซึ่งติดพันทรัพย์สินนั้นนะครับ 14.7 กรณีที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างที่อยู่ระหว่างการยึดของเจ้าพนักงานบังคับคดี ท้องถิ่นยังคงต้องแจ้งการประเมินภาษีไปยังเจ้าของที่ดิน หรือสิ่งปลูกสร้างรายเดิมจนกว่าที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างนั้นจะได้โอนไปยังบุคคลอื่น รวมทั้งต้องแจ้งรายการค่าภาษีค้างชำระให้เจ้าพนักงานบังคับคดีทราบด้วยนะครับ 14.8 กรณีเจ้าของทรัพย์สินเป็นบุคคลล้มละลาย ให้แจ้งการประเมินไปยังเจ้าของทรัพย์สิน และส่งหนังสือแจ้งการประเมินดังกล่าวให้เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ ในฐานะผู้มีอำนาจจัดการทรัพย์สิน เพื่อให้นำเงินจากกองทรัพย์สินในคดีล้มละลายเนี่ยมาชำระภาษีที่ดินแทนนะครับ 14.9 กรณีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นส่งข้อมูลรายการที่ดินสิ่งปลูกสร้างตามแบบพดส3และพดส4แล้ว แต่ผู้เสียภาษีไม่ได้รับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นยังสามารถแจ้งการประเมินภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ตามแบบพดส6 7 8 ได้ เนื่องจากเป็นขั้นตอนตามกฎหมายที่แยกจากกันนะครับ 14.10 กรณีท้องถิ่นส่งหนังสือแจ้งการประเมินภาษี ให้แก่ผู้เสียภาษีภายในเดือนเมษายน 68 หรือภายในกำหนดเวลาที่ผู้บริหารขยายออกไป แม้หนังสือแจ้งการประเมินส่งถึงผู้เสียภาษีเมื่อพ้นกำหนดเวลาชำระภาษีแล้ว ก็ถือว่าการส่งหนังสือแจ้งประเมินนั้นชอบด้วยกฎหมายนะครับ ซึ่งในกรณีนี้เนี่ยท้องถิ่นสมควรที่จะปฏิบัติต่อผู้เสียภาษีนั้นแตกต่างจากกรณีที่ผู้เสียภาษีได้รับหนังสือแจ้งการประเมินภาษีภายในเวลาที่กำหนด โดยถือปฏิบัติตามประกาศกระทรวงมหาดไทยเรื่อง ขยายกำหนดเวลาดำเนินการตามพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง เฉพาะกรณีที่ผู้เสียภาษีได้รับแจ้งการประเมินเมื่อพ้นกำหนดระยะเวลาชำระภาษี เพราะพฤติการอันหนึ่งอันใดซึ่งไม่ใช่ความผิดของผู้เสียภาษี ลงวันที่ 30 กรกฎาคม 2567 นะครับ ต่อมานะครับข้อ 14.11 เนื่องจากระบบการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเป็นระบบประเมินภาษีโดยเจ้าพนักงาน ซึ่งกำหนดให้เป็นหน้าที่ของท้องถิ่นในการแจ้งการประเมินภาษีให้แก่ผู้เสียภาษี และผู้เสียภาษีต้องเสียภาษีตามแบบประเมินที่ได้รับแจ้ง ดังนั้นเนี่ยเมื่อท้องถิ่นได้ดำเนินการประเมินภาษี ไม่ว่าจะด้วยวิธีการใดแล้วเนี่ย ก็มีหน้าที่โดยปริยายที่จะติดตามตรวจสอบการได้รับแจ้งการประเมินภาษีของผู้เสียภาษีด้วย เพื่อให้แน่ใจว่าผู้เสียภาษีได้รับแจ้งการประเมินภาษีภายในเวลาอันสมควรนะครับ 14.12 กรณีตรวจพบว่าท้องถิ่นแจ้งการประเมินภาษีไม่ถูกต้อง ท้องถิ่นสามารถลดยอดลูกหนี้ค้างชำระ เนื่องจากไม่มีมูลหนี้หรือจัดเก็บข้อมูลผิดพลาด และได้บันทึกบัญชีเป็นรายได้ประจำปีไว้แล้วทำให้มียอดลูกหนี้ค้างชำระไม่ตรงตามความเป็นจริง โดยเสนอผู้บริหารท้องถิ่นพิจารณาอนุมัติ และแจ้งสภาท้องถิ่นทราบนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือในขั้นตอนที่ 14 นะครับ เป็นเรื่องของการแจ้งการประเมินภาษีนั่นเองนะครับ ต่อมาในขั้นตอนการชำระภาษี ขั้นตอนการจัดเก็บภาษีประจำปี 2568 ในขั้นตอนที่ 15 เป็นเรื่องของการชำระภาษีนะครับ การชำระภาษีเนี่ยมีแนวทางดำเนินการดังนี้ 15.1 ผู้เสียภาษีเนี่ยมีหน้าที่ชำระภาษีภายในเดือนมิถุนายน 2568 หรือภายในกำหนดเวลาที่ผู้บริหารขยายออกไป โดยมาชำระด้วยตนเองณสำนักงานของท้องถิ่น หรืออาจชำระทางไปรษณีย์ลงทะเบียนตอบรับก็ได้นะครับ โดยส่งธนาณัติตั๋วแลกเงินไปรษณีย์เช็คธนาคารหรือเช็คที่ธนาคารรับรองสั่งจ่ายให้กับท้องถิ่น ที่ที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างนั้นตั้งอยู่ และให้ถือว่าวันที่หน่วยงานให้บริการไปรษณีย์ประทับตราลงทะเบียนเป็นวันที่ชำระภาษีนะครับ หรือโดยการชำระผ่านธนาคารโดยวิธีการอื่น และให้ถือว่าวันที่ธนาคารได้รับเงินค่าภาษี หรือวันที่มีการชำระเงินค่าภาษีเป็นวันที่ชำระภาษี 15.2 กรณีผู้เสียภาษีได้รับแบบแจ้งการประเมินภาษี เมื่อพ้นกำหนดระยะเวลาชำระภาษีไปแล้ว เพราะพฤติการอันหนึ่งอันใดซึ่งไม่ใช่ความผิดของผู้เสียภาษีเนี่ยนะครับทำให้ผู้เสียภาษีไม่สามารถชำระภาษีภายในกำหนดได้ ให้ขยายกำหนดเวลาชำระภาษีจากเดิมในเดือนมิถุนายน 68 หรือภายในกำหนดเวลาที่ผู้บริหารท้องถิ่นเห็นชอบ ให้ขยายกำหนดเวลาออกไปเป็นภายใน 60 วัน นับแต่วันที่ได้รับแบบแจ้งการประเมินภาษีนะครับ ต่อมา 15.3 ให้ท้องถิ่นเนี่ยอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนในการชำระภาษี โดยสมัครขอใช้บริการรับชำระภาษีท้องถิ่นข้ามธนาคาร บนระบบบัญชีคอมพิวเตอร์ของท้องถิ่น ที่สาขาของธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน เพื่อเพิ่มช่องทางการชำระภาษีให้กับผู้ชำระภาษีไปชำระภาษีผ่านช่องทางต่างๆ ได้แก่การชำระผ่านเคาน์เตอร์ธนาคารทุกสาขา ATM Internet Banking และ Mobile Banking เป็นต้นนะครับ 15.4 ให้ท้องถิ่นประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนประชาชนให้มาชำระภาษีภายในระยะเวลาที่กำหนด เพื่อไม่ให้ต้องเสียเบี้ยปรับและเงินเพิ่ม รวมทั้งแจ้งเตือนให้ประชาชนระมัดระวังกลุ่มมิจฉาชีพแอบอ้าง หลอกลวง เกี่ยวกับการทำธุรกรรมชำระภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ผ่านโทรศัพท์มือถือ หรือในรูปแบบอื่นๆ หากพบว่ามีการแอบอ้างหรือปลอมแปลงเอกสาร นี่คือในขั้นตอนการจัดเก็บภาษีประจำปี 2568 ในขั้นตอนที่ 15 ในเรื่องของการชำระภาษีนะครับ